chơi chưa mà chụp con này đây đó chưa chưa đúng không mà phê đâu lông mà phê lông mà lông mà đó tôi chơi ô mình kìm còi bà khác con này khác quá này luôn chứ chứ này ทักทายสบายดีเด้เอ,อสบายดีดต้นเทียงเทียงกำลังขี้เทียงเนาะวันนี้มาจอดซอภัยมาจอดซอภายสถานที่นี้ก็คือวงเวียนเก่าเซโน แต่เก่าวันมันมันทานดิ้นเขาได้อะไรบ้างละมาฮอดตอนนี้เขาให้ง่ายก่อนหรอมันใกล้นะสิบห้าเมตรมันยาวแล้วมันก็มันยาวมันสอดมันนะกปเลยเออ ớ sao đều là lòng mã lòng mà phun nè bắc tiệm à lòng mà mặt cong chưa như này là lòng mãi mãi được quá phân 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 มาลงมาตัวนะฮะนี่โอ้คนขบับรถมามาเปิดหานปกติบไิพักเต้ทิศนี่เปิดปกติปกติมาลูกค้ามาได้มาได้กองการคขามกับวงเวียนเกาเซโน วอามือควานี่ครับอ้ายดำเลยเอ้ยมือได้บาทเลยว่าบาทหาเมือ่อสิออกมา เทไรไอบางรุ่นน,น,นี่ขั้นนี้ทไ่ด้ยา้ักมันขัดเด้หล,ล่นลป้าป้า,าชิบ,บงังรหนึ่ต้ารุ่นนี่แหละคนขี่งามงามงามงาเลือกได้เลือกได้ lớn lên cao khớp sốt Nói sẵn phải xài cọng xưa mà là Mà là sẵn nó vào hông linh thông xác, xíu mà sáng nhảy Cho sau phải. Để không. Để không. ok chào tết lộn bổ lạy và làm lắm lắm Nhắm lắm nhắm lắm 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 nè lắm chưa? Ờ, có cho leo con tí Lút nâng hên bạng lên bạng Tôi nên ơ Lút nâng hên đấy nè Xám xén sao nè saya, Ito ni Toyo Chacho at ni ka Hooksip. เส้นทางตัวนั้นขึ้นไปทางเลกเก่าสแสดนลาเวียนโดยนั้นมันมาจากซอนาเคตทางตรงนี้ไปปากเซทางลงปากเซ เดินอย่จบเด้อว,วงเวียนเซโนเซโนเก่าเคลตลาดเก่าเซโนเนาะตลาดใหม่แมนตุเลลงไปทางนะประมาณ5กิโลเมตรจากนี้ไป รถคันนี้มาจากปากเซแลนด์มาร์กใหม่เซโนฟอยบอนนังพักผ่อนบอนกินกาเฟเนาะอยู่โซนนะโซนเนือฮะนั่นยังมันอยู่ในชายนีะมันอยู่ในชาย dạ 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 วันอาทิตย์ที่หนึ่งเดือนสองสองพันสิบหกปาร์ตู 帮老百姓。